นี้วี ชาเนล จะพาไปเที่ยวชมวัดอรุณกันนะคะทุกท่าน เชิญตามมาได้เลยค่ะ
วัดอรุณกันเนาะ จะมาชมวัดอรุณกันนะคะ ต่างชาติต่างชาติใส่ชุดไทยนะเด็กๆก็น่ารักนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่ง
เด็กก็น่ารักนะผู้ใหญ่ก็สวยงามนะคะ ใส่ชุดไทยกันนะ มีร้านให้เช่าชุดไทยนะคะแถวนี้ เดินเข้าวัดกันนะคะ วัดอรุณ นี่เราเข้ามาทางนี้แล้วครับวันนี้เรานั่งแท็กซี่มานะวันนี้ นั่งแท็กซี่มาแล้วเราก็เข้ามา เสียงรถวิ่งไล่ตูดเรามาเนาะแล้วก็มองนะคะว่า เนี่ยเห็นไหมทุกคนเขาจะสวยนะโอ้ เขาใส่ชุดไปถ่ายนะคะชุดร้อยห้าสิบก็มีเนาะ ชุดร้อยห้าสิบ ชุดสองร้อยนะคะ มีเคยมีหลานเข้ามาถ่ายนะคะชุด ถ่ายเขาถ่ายให้ด้วยจัดฉากจัดอะไรให้ด้วยเนาะ มาหลายคนนะคะตอนนั้นสองพันห้านะ นี่เรามาเที่ยววัดอรุณกันนะคะทุกคน หลานสาวเขาอยากมาเที่ยวนะ พาหลานสาวมาวัดอรุณนะ เดี๋ยวเข้ามานะ บรรยากาศเนาะเขาไปเช่าชุดข้างนอกนะคะแล้วเขาก็เดินเข้ามากันนะ ฝั่งนี้จะทำนะคะเขาจะทำ เพิ่มเติมเนาะ บูรณะเพิ่มเติมประมาณนั้นนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าเข้าเข้าตรงนู้นนะคะ อ๋อ เพราะว่าถ้าเข้าตรงนู้นแต่อันนี้เป็นหมดนะ ใช่ เพราะมันมีเข้าไปด้านนู้นเดิน เดินเลาะๆไป
นี่นะเดินมาข้างหลังนะคะนี่นะ อันนี้คือเดินข้างหลังนะคะเรามาแท็กซี่นะ เลยเดินข้างหลังมาภาพจะไว้หน่อยเนาะขอโทษขออภัยนะคะ เนี่ยสวยๆงามๆนะคะทุกคน ไม่เป็นไรหรอกเนาะถ่ายข้างหลังนี่มุมโน้นเขาก็จะถ่ายกันนะ สวยงามนะคะชุดไทยบ้านเราเนาะ เอกลักษณ์ของประเทศชาติเรานะคะ ประเทศไทยต้องมีชุดไทยใส่สวยๆนะคะ โอ้สั่นไหวไหมเนี่ย
ค่อยไปข้างหน้า
รูปของนะ
Đúng cách, vui lòng không ngồi,
แล้วเราก็เข้ามาแล้วนะ
đứng,
คะ
giữ hoặc chạm vào di tích lịch sử
เดิน เข้ามาในวัดบริเวณ
và lựa chọn sử dụng nhiếp ảnh gia đã được trường đào tạo.
วัดอรุณ นะคะทุกคน
Bạn có thể nhận thấy điều đó từ những người mặc áo phông có số của nhiếp ảnh gia và đeo thẻ i đê của nhiếp ảnh gia.
สวยไหม
โปรดระวังกระเป๋าและโทรศัพท์รวมถึงของมีค่าของท่าน
ที่นี่คือวัดอรุณนะคะ
กรุณาสะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้าเมื่อซิปปิดกระเป๋าให้เรียบร้อย
เด็กน้อยก็แต่งตัว ชุดไทยน่ารักมากนะคะ
กรุณาอย่านั่ง
ค่ะ
ยืนจับหรือสัมผัสโบราณสถาน และเลือกใช้ช่างภาพที่ผ่านการอบรมจากทางวัด สังเกตได้จากคนที่ใส่เสื้อช่างภาพที่มีหมายเลขกำกับและติดบัตรประจำตัวของช่างภาพค่ะ
ใส่ชุดไทยสวยๆงามๆนะ เอาไปใช้ก็ได้ก่อนค่ะ
ขาเซล
เอาเลยกระดาษนี่นี่แว่นเอาแว่นนั้นไปใส่ไหม นั่นน่ะอ๋อ สวย
Please be careful of your bags, phones, and valuables. Please
มา ประเทศไทยทุกคนต้องมานะคะ วัดอรุณนะ ส่วนมากก็จะมาวัดอรุณกัน
Please do not sit, stand, hold or touch the historical site, and choose to use a photographer who has been trained by the temple. You can notice it from people wearing photographer shirts with numbers on them and wearing the photographer's I D card.
ทุกคนสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ นู่นสาวๆก็เยอะนะ สาวๆเยอะนะคะ ถ่ายรูปกันเนาะใส่ชุดไทยถ่ายสวยงามนะคะ ฝรั่งก็ใส่ชุดไทยนะคะ ขออนุญาตเด้อสวยๆงามๆแล้วก็อยากจะให้เห็นเนาะ เขามีการถ่ายแบบว่าให้ช่างภาพถ่ายให้นะคะ จะสวยเนาะ ก็จะบอกจัดฉากแบบโน้นแบบนี้นะคะ ร้อนนะคะ ร้อน ส่วนมากมุมนี้จะเป็นมุมที่เขาถ่ายรูปนะ ขออภัยนะคะ ถ้าถ่ายไปโดนใครเนาะมันมันเยอะนะคะ มันหลบไม่ได้เนาะ ขออภัยนะคะ โอ้อย่างรอเลยนะคะชุดไทยเราเนาะ ชุดไทยบ้านเราอย่างรอนะคะ เราจะพาขึ้นไปข้างบนนะ โอ้นกเห็นไหมทุกคน นี่เขาใส่จัดฉากนะคะ ถ่ายมาติดมันก็เวลาเรามาแดดๆอย่างเงี้ยมันชอบร้อนไง
จริง
อันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะโอ้ไปถ่าย เจอเขากอดกัน อันนี้เราขึ้นมาข้างบนนะคะเดินขึ้นข้างบนเนาะ ไม่สูงเท่าไหร่นะแต่ใครที่เขาไม่ดีก็ระวังเด้ออันนี้จะเป็นข้างล่างนะ ต่างชาติก็จะถ่ายรูปกันนะ นี่นะ รอถ่ายรูปนะสวยงามนะคะทุกคน เดินไปโน่นไหมล่ะปอนเดินไปโน่นไหมล่ะ โอ้มีพัดลมเล็กนะคะหลานสาวมีพัดลมเล็กมาด้วย
Frumos, am văzut, am plecat.
เดินระวังนะหัวแตกได้นะเนี่ยตรงนี้มุมเนี่ย <laughs> ต้องเดินหลบต้องมีคนชนบ้างแหละเนาะ
ใช่
เพราะว่าแหลมเกินนะ เดินไม่ระวังโดนนะเนี่ย อันนี้เราขึ้นมาชั้นบนนะคะ ก็มาถ่ายวิวข้างบนเนาะ สวยงามนะคะวัดอรุณไม่ใช่พระรามเก้านะสวยงามวัดอรุณนะ ฟ้าก็สวยนะ ผู้บ่าวก็ถ่ายรูปใส่ชุดไทยถ่ายนะ แดดมาก
ทำไมเขาถึงปิดข้างบนอ่ะ
ไม่ขึ้นนะสูงเกินมั้ง
ป้าเขาเคยขึ้นมาข้างบนหรอ
ไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นเขาไม่เคยเปิดเลยนอกจากเขาทำพิธีหรือเปล่า เขาทำพิธีเขาถึงเปิดหรือเปล่า โน่นฝั่งโน้นก็จะเป็นเรือนะคะทุกคนโน่นนะ วัดอรุณจะมีมุมมองที่สวยนะคะ โน่นเรืออยู่ตรงโน้นนะเรือ ข้างล่างก็ต่างชาติมาถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปสวยงามนะชุดไทยนะชุดไทยสวยนะ ถามหลานสาวว่าจะถ่ายไหม จะใส่ชุดไทยไหมไม่ยอมใส่นะคะ ผู้คนมาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะมีความสุขนะคะ ได้ดูสิ่งสวยงามเนาะธรรมชาติ เย็นนะคะขึ้นมาข้างบนนี่เย็นนะ ปอนเราเดินอ้อมไปโน่นนะไปลงทางโน้นกัน
ถ่ายมุมนี้ไหม
เออถ่ายไปถ่ายไปแต่ป้าถ่ายให้มุมนี้สวยนะ จะมาเดินต่อนะคะเราจะมาเที่ยวกันต่อนะ ป้าพาจัดไว้หน่อยนะคะหลบผู้คนเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะสวยงามนะ มุมนี้สวยนะคะทุกคน เราก็ชอบมุมนี้นะสวยนะ
The year we we can
Nghiêng mặt qua bên anh xíu. Rồi nhìn anh luôn.
see see in the Crystal Wat Arun
Nghiêng cái nghiêng cái dù xuống. Đúng rồi.
Firework firework trên châu Ban.
Nhìn ra ngoài cái.
王婆，你眼睛给我戴一下。
ฮะ
ฝั่งนู้นวัดอะไรนะ
วัดพระแก้วเหรอ น่าจะใช่ ใช่ไหมใช่นั่นแหละเพราะว่าข้ามไป ร้อนนะ
อืม
เดินต่อ อืมเย็นดีเล็กๆก็ใช้ได้นะ
อืม
เย็นได้เลย ไม่งั้นก็ร้อน ทุกคน ข้างบนก็จะมีนะ อันนี้เราขึ้นมาข้างบนนะคะเรามาเดินนะขึ้นได้แค่นี้นะคะไม่ขึ้นข้างบนอีกเนาะ ปิดไว้นะคะเขาปิดไว้โน่นคนสวยคนงามอยู่ข้างล่างเลย ชุดไทยเยอะเลยนะคะ
มุมนี้สวย
เอาถ่ายถ่ายเดี๋ยวป้าถ่ายให้
ก็มีแสงตรงนี้สวยมาก
อันนี้เรากำลังจะลงนะคะ ทุกคนนะ ชันอย่างนี้เลยนะ หัวเข่าไม่ดี ควรระมัดระวังนะคะ กลัวเหรอ ควรมาข้างนี้สิมาข้างนี้ มาจับข้างนี้ จับข้างๆมันไป อ้าวขึ้นได้ลงไม่ได้แล้วพี่น้องมามาป้าพาลง ลงมา นั่นน่ะ ลงฝั่งนั้น ลงฝั่งนั้นจะได้มีที่จับ เดินไปฝั่งนั้น เออ เดินไป เออ จะได้คว้าได้ทันไงเวลามันหล่น มันสูงนะคะ <laughs> นางกลัว วัยรุ่นกลัวที่สูง ขึ้นเครื่องบินไม่ได้กับเขาหรอกนี่นะ เออ วัยรุ่นเอ้ย แต่ป้าไม่เป็นไรนะ ป้าโอเคอยู่นะ โอ้สวยงามพี่น้องจ๋า นี่นะคะ มันชันเนาะ <laughs> หลานเขากลัวนะ มันชัน ไปหาไปจุบ มือมองฟ้าสวยๆงามนะคะ สบายประเทศไทยใช้ได้ดีมากนะ ถ่ายสบายพริ้วสวยงามนะ วัยรุ่นเขาก็จะถ่ายเองเนาะเนี่ยสวยๆ คนที่ใส่หมวกคือทีมงานเขานะคะ คนที่ใส่หมวกคือทีมงานเขาใส่แล้วเราก็จะขึ้นนะโอ้ย ปอนเอ้ย หัวเราะ เขาก็ซื้อสั่งชุดมาใส่นะ
มาเร็ว
เด็กน้อยก็น่ารักนะคะ ใส่ชุดไทยเนาะน่ารักมากนะ เน้นนะคะ น่ารักมากๆนะคะ จับจับด้วยเด้อผู้บ่าวผู้สาวเอ้ย เรานี่ภูมิใจนะคะ เรา
จุบไปไหน
โน่นป้าจุ๊บอยู่ตรงโน้นโน่น เราภูมิใจนะคะ เราอายุเยอะเท่านี้เนาะแต่ว่าเราขึ้นลงแล้วก็สบายหัวเข่าเราไม่เป็นไรนะ เด็กๆก็ยังโอ๊ยโอ๊ยหัวเข่านะไม่ค่อยได้ขึ้นเนาะ
อันนี้ให้แอร์แน่เลย
เออเขาให้พวกที่ชุดใส่ชุดไงแล้วก็ไปนั่งรอแล้วก็มาถ่ายเออ
หรอ
สองพันสองพันห้ามั้งหลานสาวมาทำตอนนั้นมาถ่าย แต่ก็หลายคนนะนะ
ป้าจุบบอกให้เราบอก
ออกแล้วเหรอ
เอาไปนั่ง
เอาออกไปไหนอ่ะ
ไปข้างหน้าเลย
เนี่ยไปลอดตรงนี้ไม่ไปเหรอที่จะมาลอดอ่ะ
รอดอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยทางนู้น ลอดอยู่ทางนู้น
มันไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยุธยาวัดยักษ์เขาแจ้งไปถ่ายยักษ์ก่อนไหมล่ะ ไม่ต้องเดินย้อนกลับเข้ามา
ไปไปไป แล้วเราก็เดินผ่านมาทางนี้นะคะ แต่ละมุมนะคะช่างภาพก็จับได้มุมสวยเนาะ ช่างภาพเขาจะรู้ว่ามุมไหนเป็นมุมไหนนะคะร้อนมากนะคะตอนนี้เนาะ ตอนนี้เที่ยงวันนะคะร้อนมากนี่ เด็กน้อยงอนร้อน เด็กน้อยร้อนเด็กน้อยงอนนะคะไม่เดินนะ ป๊าป๊าให้เดินก็ไม่เดินนะร้อนโอ้โหดอกบัวสวยจัง ข้างๆรอบๆบริเวณข้างนอกนะคะก็จะมีดอกบัวสวยๆให้เราดูนะ มีที่นั่งนะคะแต่นั่งไม่ได้นะคะตอนนี้นั่งแล้วไข่สุกนะคะ ป้าหลานไปทางไหนกันเนี่ยหาไม่เจอนะ เขามัวแต่ถ่ายรูปถ่ายคลิปเนาะเขาก็เลยเดินมาก่อนนะ หากันว่าเจอ ไอศครีมนะคะไอศครีมนะที่เขามาถ่ายรูปกันเนาะ กินไอศครีมแล้วก็ถ่ายรูปกันนะ เออ มีที่นั่งให้นะคะต้องมานั่งตอนเย็นๆเนาะ นี่ก็จะขายของขายเสื้อผ้านะ หากันไม่เจอจริงๆนะคะเราพัดลงกันแล้วตอนนี้ เราลงกันแล้วนะคะตอนนี้ จะออกมาข้างนอกนะคะ พระแท่นอยู่มุมนี้นะ เราจะเข้ามานะคะ ตรงนี้เราจะลอดใต้พระแท่นกันนะคะ
อืม เขาไปรอดใต้ที่ที่ พระเจ้าตาก
บรรยากาศรอบๆวัดอรุณนะคะ ทุกคนจ๋า เขาไปถ่ายชุดสวยๆนะคะ สวยงามเนาะชุดบ้านเรานะคะ ชุดไทยบ้านเรานะ ไทยเดทไทยเดทนะคะ ชุดไทยนะ ดอกกล้วยดอกกล้วยไม้เนาะเมื่อก่อนเรามาอย่างสวยนะคะ ตอนนี้ เหี่ยวเฉาหมดแล้วนะ ร้อนนะ ศาลาน้ำนะคะ นี่ก็ ทางออกแท็กซี่นะคะ ไปแท็กซี่ได้นะ ต้นศรีมหาโพธิ์ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สอง ท่าน้ำท่าเรือนะคะ เมื่อก่อนท่าเรือเรามาก็เดินทะลุได้เลยนะ เอ๊ะ วันนี้ทำไมไม่ทะลุนะ ภูมิใจในธงชาติไทยแล้วนะคะทุกคน หิวน้ำซื้อน้ำกินนะ รอรอป้าหลานนะ รอป้าหลานมานะคะ ไปรอใต้พระแท่นอยู่นะ
ไม่ได้ถ้าเราไม่เอาเราก็เห็นกระจายไม่ได้ของ
ไม่ได้เมื่อวานก็ได้สิบบาท เอาหมดเลยทุกคน
หิวน้ำนะคะ ซื้อน้ำกินนะ นกก็มีนะไอศครีมก็มีนะ
เออ
เติมขนาดนั้นแต่ละลาย
เรามาจากข้างหลังนะคะนี้เรามาถ่ายข้างหน้าเนาะ เดินมาข้างหน้าแล้วนะ ต้นไม้นี่สวยมากนะ ต้นมะขามนะนี่นะ มีน้ำมีอะไรกินนะคะ ตรงโน้นนะ ใครอยากกินน้ำบงน้ำหวานกินอะไรก็มีนะ ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนะ ตรงโน้นเป็นท่าเรือนะคะ ทุกคน ท่าเรือเนาะ เราจะลงเรือกลับก็ได้นะคะ ถ่ายบรรยากาศในเรือนะ แต่ตอนนี้เราจะมาซื้อน้ำนะคะ ร้านสวัสดิการ ร้านค้าเพื่อสวัสดิการนะคะ หาน้ำกินก่อน
ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการรับชมทุกการกดใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ